หลินหรวนไม่รู้ว่าควรดีใจหรือเสียใจดีทว่านางก็ไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกเพียงบอกทั้งสามคนว่าท่านพ่ออาหารหลินซิ่วพวกเราเข้าไปในบ้านกันก่อนเถิด สาวใช้ที่เซียวจิ่งเฉินจัดหามาต่างก็เฉลียวฉลาดและรู้จักสังเกตเมื่อเห็นหลินหรวนพาคนเข้ามาในบ้านพวกนางต่างก็พากันคุกเข่าทำความเคารพ เดิมทีในบ้านของหลินหรวนก็มีบ่าวรับใช้เช่นกันทว่าไม่ได้มีจำนวนมากมีสาวใช้ไม่กี่คนและบ่าวรับใช้สองคนเท่านั้นในบ้านของพวกเขาไม่ได้มีกฎเกณฑ์อันใดเนื่องจากพวกเขาก็เคยลำบากมาก่อน ดังนั้นจึงไม่ชอบเรื่องการคุกเข่าคารวะเหล่านั้น บัดนี้การที่บ่าวรับใช้นับสิบคุกเข่าคารวะเช่นนี้ทำให้หลินจงและหลินหานค่อนข้างอึดอัด ทว่าหลินซิ่วกับหลิวหยานิ่งเฉยเป็นอย่างมาก พวกนางอยู่ข้างกายอาจารย์ฉีมาสักพักแล้วดังนั้นจึงได้พบเห็นสิ่งต่างๆมาไม่น้อย เมื่อหลินรวนเห็นดังนั้นนางจึงผงกศีรษะรับอย่างพึงพอใจเด็กที่ถูกเลี้ยงดูโดยครอบครัวที่ร่ำรวยแตกต่างจากเด็กในชนบทอย่างแท้จริง พอเดินไปถึงห้องโถงใหญ่พวกเขาจึงเห็นเซียวจิ่งเฉินยืนเอามือไพล่หลังรออยู่ตรงนั้น สีหน้าของหลินหานเย็นชาขึ้นมาทันใดอารวนเหตุใดเขาถึงมาอยู่ที่นี่ สีหน้าของหลินจงก็แปรเปลี่ยนเป็นความระมัดระวังเช่นกัน มีเพียงหลินซิ่วที่เอียงคอมองอย่างสงสัย หลินรวนหันหน้ากลับไปมองหลินหานพลางเอ่ยออกมาว่าอาหารเจ้าไม่อาจเสียมารยาทเซียวเหยียช่วยเหลือข้าเอาไว้หลายเรื่องแม้แต่ตำแหน่งเซียงจวินของข้าก็เป็นเซียวเหยียที่ช่วยขอมาให้วันหลังเมื่อเจ้าพบเซียวเหยียจงจำเอาไว้ว่าต้องแสดงความเคารพ หลินหานพ่นเสียงขึ้นจมูกอย่างไม่เต็มใจหนึ่งคราพลางหันศีรษะไปด้านข้าง เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอันใดทั้งที่เหลียงฉือเอ้อดูน่ารังเกียจกว่าเซียวจิ่งเฉินมากนักแต่เขากลับรังเกียจเซียวจิ่งเฉินมากกว่า เมื่อหลินรวนเห็นท่าทีเช่นนั้นของเขานางก็ไม่อาจไปบังคับเขาได้ทำได้เพียงส่งสายตาขอโทษไปให้เซียวจิ่งเฉินเพื่อไม่ให้เขาเก็บไปใส่ใจ เซียวจิ่งเฉินเอ่ยออกมาเบาๆว่าไม่เป็นไร ยังดีที่หลินจงเป็นคนมีมารยาททราบว่าที่หลินรวนมีวันนี้ได้เกี่ยวพันกับเซียวจิ่งเฉินไม่น้อย ดังนั้นเขาจึงก้าวเข้าไปคาราวเจียวจิ๋วจริงขอบพระคุณเซียวเหยียมากยิ่งนักที่ช่วยดูแลบุตรสาวของข้า เซียวจิ่งเฉินรีบเบี่ยงตัวหลบท่านลุงหลินท่านเป็นผู้อาวุโสไม่ต้องมากพิธีหรอกสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นอารวนที่พยายามหามาได้ด้วยตนเองข้าเพียงช่วยผลักดันเล็กน้อยเมื่อมีโอกาสเท่านั้น เมื่อหลินรวนเห็นการกระทำของเขาก็อดเม้มปากพลางยิ้มออกไม่ได้ ส่วนหลินหานกลับรับรู้ได้ถึงความผิดปกติเขาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าท่านถือดีอันใดมาเรียกชื่อของอารวนท่านเป็นคนนอกเรียกเช่นนี้ไม่เหมาะสม เซียวจิงเฉินเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเขากำลังจะเปิดปากอธิบายทว่าหลินรวนเอ่ยแทรกขึ้นมาก่อนว่าข้าอนุญาตให้เซียวเหยียเรียกเช่นนี้เอง หลินหานจ้องมองหลินรวนอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาเพราะเหตุใด หลินหรวนไม่รู้จะบอกเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของนางกับเซียวจิงเฉินอย่างไรดีดังนั้นนางจึงอึกอึกอักอัก เล็กน้อย เมื่อเซียวจิงเฉินเห็นดังนั้นเขาจึงเอ่ยออกมาว่าไม่มีเหตุผลเป็นเพราะเปิ่นหวางร้องขอเอง หลินหานโมโหจนต้องกัดฟันกรอดท่านมันไร้ยางอาย หลินรวนรู้สึกปวดเสียนเวียนกล้าวขึ้นมาทันใดเจ้าเด็กนี่เดิมทีเป็นคนเอาใจยากตอนที่นางเพิ่งทะลุมิติมายังโลกใบนี้เขาตั้งแง่ใส่นางอยู่พักใหญ่และบัดนี้เขายังไม่ชอบเซียวจิงเฉินอีกไม่ทราบว่าต้องใช้เวลานานเท่าใดกว่าเขาจะยอมรับเขาได้ เรื่องเหล่านั้นไม่ใช่ปัญหานางกลัวเพียงว่าเจ้าเด็กนี่จะทำให้เซียวจิงเฉินโมโหขึ้นมาจริง ฮ่าฮ่า เซียวจิงเฉินส่งสายตาให้หลินหรวนเพื่อจะบอกนางว่าไม่ต้องกังวลเขาไม่ได้เก็บไปใส่ใจ เมื่อหลินหรวนเห็นดังนั้นจึงส่งยิ้มกลับไป หลินหานเป็นเด็กที่ฉลาด ดังนั้นเขาจึงสังเกตเห็นการสื่อสารระหว่างเซียวจิงเฉินกับหลินหรวนได้อย่างชัดเจน เซียวจิงเฉินเห็นว่าหลินหรวนอยากอยู่สนทนากับครอบครัวของตนเอง ดังนั้นเขาจึงเอ่ยลาอย่างรู้หน้าที่ หลินหรวนให้บ่าวรับใช้พาคนในครอบครัวของตนไปนั่งพักในห้องโถง ส่วนตนเองเดินไปส่งเซียวจิงเฉิน หลินหานมองเงาหลังของคนทั้งสองก็อดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่น เขามักรู้สึกว่าระหว่างอารวนกับเจ้าคนน่ารังเกียจนั่นมีบางอย่างปิดบังเขาอยู่ หลินหานไม่ได้เอ่ยถามอันใดออกไปเพราะเขารู้ดีว่าแม้เขาจะเอ่ยถามหลินหรวนก็ไม่ยอมบอกความจริงกับเขาอยู่ดี ทว่าไม่เป็นไรเขาตัดสินใจจะค้นหาความจริงด้วยตนเอง